ช่วงนี้ผู้สูงอายุต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามิจฉาชีพกำลังพุ่งเป้าเล่นงานพ่อเฒ่าแม่แก่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยครับ ล่าสุดมี 2 เคสใหญ่ที่น่าตกใจ อย่างที่จังหวัดชลบุรีนะครับ มีคุณตาวัย 79 ปี ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ หลอกว่ามีคดีร้ายแรงนะครับ พูดข่มขู่จนคุณตายอมโอนเงินไปกว่า 4 ล้านบาท แล้วยังเกือบจะเสียเพิ่มอีก 3 ล้านบาทนะครับ โชคดีที่เจ้าหน้าที่ธนาคารเอะใจ รีบประสานตำรวจเข้ามาช่วยทัน ไม่งั้นหมดตัวแน่นอน ส่วนที่บุรีรัมย์ครับ คุณยายวัย 75 ปี ถูกนายหน้าหลอกให้ไปเซ็นเอกสารที่สำนักงานที่ดิน อ้างว่าจะช่วยขายบางส่วนเพื่อเอาเงินไปใช้หนี้ แต่สุดท้ายกลายเป็นสัญญาขายฝากรวมกว่า 25 ไร่ มูลค่า 7 ล้านบาท โดยทางครอบครัวไม่ได้รับเงินตามที่ตกลงไว้นะครับ ตอนนี้กำลังร้องขอความเป็นธรรม และกลัวจะสูญที่ดินมรดกไปทั้งหมด ทางตำรวจย้ำเลยนะครับว่าไม่มีนโยบายโทรไปขู่เรียกเงินหรือว่าโอนเงินให้มาตรวจสอบเด็ดขาด หากใครเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ ให้รีบวางสายทันที หรือโทร 191 แจ้งตำรวจได้ทันทีครับ